อามปละวะจนรสูียคาเียบีนี่มาจนรลาวิรมาเอสเปยาการอกงี่ในโชว์กางางสีจนลาวิรมาชั้นลรตอมุดีบโอเคปะจนรเดุดูอรมณเีนสวัสดีครับเพื่อนครับเพื่อนๆนะครับพเพื่อนๆสะผมกันบ่อยแค่ไหน ทุกวันหรือเปล่าหรือว่า2วันครั้ง3วันครั้งนะครับและอย่างไหนดีนะครับคลิปนี้มีคําตอบนะครับโอเค หมอมูลาดอาเลนนะครับเป็นคุณหมอด้านโรคผิวหนังนะครับาดาวจร์มูลาอาเลนตีเซียลล์พิเดเตเนาะตัวาอายีพยานนเซียลล์พิเดเตเนาะเขียนบทความเกี่ยวกับการสระผมนะครับบอกว่าก็โชเจนประติวิธรรมตุยยิตราชิวันแชมพูที่เราสระกันนะครับหน้าที่ของมันที่เราทราบๆนะครับคือเป็นการล้างสารปนเปื้อนที่อยู่บนหนังศีรษะ แล้วก็เส้นผมของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝุ่นละอองอโพลูชั่นต่างต่างนะครับแล้วก็ care, รังแคคาบเนื้อนะครับสุดท้ายก็คือเรื่องของ p r o d u ั t ที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นมูสเจลบางคนจะใส่ในการแต่งผมอย่างเงี้ยนะครับออกไปโ okay. อเคฉอจนน้นในเรื่องต้นนี้ของช,วนะองชอ่วยที่บนกาที่เขาช่วยวอันนั้นลูกาะฟ้าเรื่อยฉน้นเรื่งขมาชีนี่ป็นน้ี ดีกว่าอยู่อย่างปมาชีเรเนี่ยจริงสี่รอว่เนาะสเปนมาชียรอ่พงลวาเรียสามไตชซโลบีจับผิดเลยนะไตเชโลบกแล้าวาจรวดขนาดประมาณี่สัญญาได้ถึงหรือเปต่าไตเซโลอาะี่บานนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ล้างออกไปด้วยคือความมันบนหนังศีรษะเรา

ถ้าเรามีต่อมไขมันที่น้อยเกินไปนะครับารศีษะก็จะแห้งพอแห้งก็จะคันนะครับหรือมีรังแคร์หลุดลอกะก็วก็ผิวหนังแห้งกลายเป็นรังแครห้งครับอ่ารู้องอีีกาม,ามาสกลเ่นเนรดูจอาะองชเนาะเป็นชี่ยหมต้องรีถังนะัเนเลยเนาะอีี เะดเพราะฉะนั้นคนที่มีผมมันนะครับก็สามารถที่จะสระทุกวันได้เพราะว่าสระแล้วความมันก็ออกมาเคลือบผิวหนังเราไม่ให้มีการแพ้หรือมีการคันไม่มีรังแคแต่คนที่มีผิว

อ่าสัปเหร่า6เลี่ยอยู่เลยจ้ะรอขาวอีเปีย6เลี่ยเปียสีไม่ใช่เลยอยู่เลยจ้ะนะเย็ดตะคาเราไปช้อปปิ้งได้นะป่ะเนาะบางทีรู้เลยสรอกขาวไหลดีเปีย6เลี่ยด้วยจ้ะรอตัวเราอ่ะ600ดอกเฉอ600ดอกเฉอ คนที่ใช้สเปรย์บ่อยๆอันนี้ก็ควรต้องสระทุกวันเพราะว่าเราไม่ควรจะทิ้งคราบสเปรย์คราบเจลเอาไว้กับศีรสะข้ามวันเพราะว่ามันมีโอกาสที่ทำให้ผิวหนังเราแพ้ได้นี่เนี่ยชอตเดีนในลูกเทม่าเฟลูดูบาดีเลสใหย่จราบทุกสเปนโอเชียดตัวใน สุพีโตเน่อนันโตเน่ดงเาะวิยามานี่จีพี่ตัวเนีเนีเราเะราะ้นเดียเาเข้ามาตมีรื่ไอตัวไหนลเต็มนาะีเราจะต้เนี่ยดูเนาะเนี่ยชอปปกูบาร์รเนาะนะครับลักษณะผมนอกจากผมมันนะครับผมแห้งก็จะมีเรื่องของผมหยิกผมอยากโซนะครับในบทความเนี่ยบอกกองสีชีด มชีดอนเนีมโิ่ะตดบีอเยนนสบ่นเลมชเต็มนี่ยาชเตเนียเมาปว่าะเยว่าโดยเฉพาะในคนผิวดาในพื้นอเมริกานะครับมีผมที่หยิกหยักโซอันเนี้ยแตกง่ายนะครับหักง่ายขาดง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ควรสระทุกวันนะครับ โดยเฉพาะคนผิวดำที่ผมหยิกเนี่ยแนะนำสัตห่างถึงอาทิตย์ละครั้งนะนี่คือหมอแนะนำนะครับคนที่ทานยาบางชนิดนะครับก็จะทําให้หนังศีรษะแห้งนะครับเช่นายาลดไขมันนะครับยาลดไขมันในเส้นเลือดเนี่ยก็ลดไขมันบนศีรษะด้วยผิวพรรณก็จะแห้งหรือยาแก้แพ้นะครับิ่งทานยาแก้แพ้นศีรษะก็จะแห้งนะครับหรือหรือยาพวกยาขับปัสสาวะเพราะฉะนั้นคนที่ทานยาเหล่านี้นะครับพยายามอย่าสระผมบ่อยเพราะว่า อังทฤษศาสเราขาดไขมันแล้วนะครับถ้าเราะาบ,บ่อยผิวหนังจะแห้งเกินไปนี่ในเมชชอร์ดดูเทมปป้าเรดดูนักบุญว่าเนาซีรีอตัวนด็กก่อนซีรีอ์ะซี ก็มีคมําแนะนําจากคุณหมอนะครัว่าการสระผมเนี่ยสระด้วยน้ําอุ่นนะครับจะดีกว่าสระด้วยน้ําเย็นนะครับเพราะว่าสระด้วยน้าอุ่นเนี่ยสามารถที่จะล้างเอาคราบใครหรือว่าความสกปรกออกไ,ได้มากกว่าน้ำเย็นชี่ว่าอยานเยาชวเรองขอระมาเ็าบมก่อเนาะชจรเราปเรามาอบอริาะจ่ก็อชี วิโรมาโกาบหรีตัสตัสเนี่ยเนะนะครับสำหรับคนที่ชอบออกกําลังกายอันนี้ก็ควรต้องสระผมทุกวันนะครับเพราะว่าออกกําลังกายไม่ใช่มีแค่ไขมันบนศีษะนะครับจะมีเหงื่อออกเหงื่อเนี่ยมีเกลือมีความเค็มทิ้งไว้นะครับถ้าเราไม่สระออกเนี่ยมันก็จะทิ้งคราบเค็มอยู่บนหงศีรษะเราก็อาจจะมีโอกาส แพ้เล็ดคันหรือเป็นแหล่งเชอโรคได้นะครับก็นี่ในกองโฉมเต็ววเูอม่ราซาเลอรเดเอนะอากซเ,เ,กเรดีงน่ในกองโฉเป็นตมเน,ะน,เน,เน,เนะาะร,รา ก็ฝากวิธีการพิจารณาในการสะผมแบบนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์เช่นเคยฝาก,กดไลค์กดแชร์เพื่อัศนเออจีนปปน,นี้กในชากกมากวส่วพีกับเอมตเลสุรจนรู้่าของมเงตเจนมองุตรตัจี๊ี่ะแัร์องฉนจะเยับสง่า้องกางีไลวัองเยวกมาส่เรกองา ချောက်တွေ့ရစွနေတော့နေတိုင်းခေါင်းမလျှော်ပေးသင့်ဘူးเนาะဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ခေါင်းကအစီပြဲတဲ့ခေါင်းအစီများတဲ့ခေါင်းလေဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့နေတိုင်းရှော်ပေးသင့်ပါတယ်အဆားလုံးတဲ့လူတွေဆိုရင်လည်းနေတိုင်းရှော်ပေးသင့်ပါလေเนาะဂျေသုံးတဲ့လူစပရေးသုံးတဲ့လူဖဲပေါနာသုံးတဲ့လူတွေဆိုရင်လည်းနေ့တိုင်းရှော်ပေးသင့်တယ်နေ့တိုင်းရှော်သင့်တဲ့လူတွေကတော့ခေါင်း Chào đều វិញ à C Dollar đều có เนาะ đồ lệ cho trò đi shopping tin so ra vô đi đí áp chì lại đi đó ạ kịp bài à lòng cũng chiếu tiếp mà đí video á đê rất nhiều chị ơi sở nên à cho trò cái account này follow lên nên đi ba share đi đó ạ